สองร้อยกว่าเครื่องครับสองร้อยยี่สิบห้าเครื่องโดยประมาณ
ครับ
อยู่เต็มพื้นที่แน่นอนครับ
ครับ
และแน่นอนนะครับถ้าใครขับเร็วทดลองนะครับจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่แล้วกลับมาเนี่ยนะครับทั้งขาไปขากลับเนี่ยอาจจะเจอใบสั่งตั้งยี่สิบใบสามสิบใบเพราะว่ากล้องอยู่ทุกระยะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอฝากไว้นะครับว่าอย่าได้ขับเร็วเลยเราไม่ได้อยากจับแต่เราต้องการที่จะโปรเทครักษาชีวิตของท่านและคนอื่นๆไว้
ครับ
ครับ
ครับอันนี้เป็นมาตรการที่บอกได้เลยนะครับว่าเป็นการคุ้มครองคนที่เขาขับรถอย่างถูกกฎหมายแล้วก็พยายามที่จะป้องปรามในส่วนของใครก็ตามเนี่ยที่เผลอเร็วไปบ้างเผลอดื่มแอลกอฮอล์บ้างผมใช้คำว่าเผลอนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะให้คนอื่นต้องมานั่งรับผิดชอบความผิดพลาดที่เกิดขึ้นด้วยช่วงหน้ามาดูมาตรการดีๆบางทีขับแล้วง่วงขับแล้วมีปัญหาจะทำอย่างไรรวมไปถึงยอดของเอ่อผู้เสียชีวิตแล้วก็อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นว่าเราจะช่วยกันลดด้วยวิธีการอย่างไรกันบ้างครู่เดียวครับ มาดูในส่วนของผู้ที่ขับรถดีๆปกติแต่ว่าบางครั้งบางทีเนี่ยก็มีง่วงบ้างนะฮะแล้วก็มีเหนื่อยบ้างมีอะไรบ้างมีหลายอย่างที่ตำรวจเปลี่ยนไปจากเดิมนะฮะไม่ได้ยืนอยู่แล้วคอยไล่จับคอยตรวจแต่เพียงอย่างเดียวแต่ว่าคอยอำนวยความสะดวกแล้วก็บริการด้วย
ครับ ครับเราเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่ของตำรวจทางหลวงครับ
ครับ
จากจุดจับเป็นจุดแจกครับ
จุดแจกนะฮะแจกอะไรบ้างฮะ
ครับ แจกหลายอย่างเลยครับ
ไม่ได้แจกใบสั่งนะฮะ
ใบสั่งนั้นส่งถึงบ้านไม่ต้องแจกครับแล้วก็เราเปลี่ยนภาพความรู้สึกของพี่น้องประชาชนจากเดิมเนี่ยท่านไปที่หน่วยบริการตำรวจทางหลวงก็คือไปเสียค่าปรับ ท่านโดนตำรวจโบกแน่นอนแล้วต้องมีผิดอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม
ของใหม่นี้ไม่ละครับตำรวจโบก โบกรับดื่มกาแฟครับ
อืม
มาโบกมารับผ้าเย็นครับ เปลี่ยนใหม่ครับท่านไปที่หน่วยบริการตำรวจทางหลวง ไม่ได้ไปเสียค่าปรับครับแต่จะไปใช้อินเทอร์เน็ตฟรีครับ
อืม
ไปนวดฝ่าเท้าฟรีอย่างนี้เป็นต้นครับอันนี้เป็นเรื่องของการที่เราจะต้องการที่จะดึงคนออกจากความง่วงและเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าขณะนี้เนี่ยเราดำเนินการในด้านอื่นๆเนี่ยลดลงอย่างมาก
ครับ
แต่ความง่วงเนี่ยลดลงได้น้อยมาก
อืม
กับไม่ลดลงเลยนี่ผมเป็นห่วงอย่างมากสาเหตุที่ไม่ลดลงเลยเรามาเปรียบเทียบอย่างนี้ครับเนื่องจากปริมาณรถเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนพื้นที่ผมรับผิดชอบจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเป็น ห้าหมื่น กิโลเมตรเพิ่มมากขึ้นปริมาณคนที่ง่วงแล้วขับเกิดอุบัติเหตุนั้นจึงไม่ลดผมอยากให้ลดเพราะมันสามารถป้องกันได้สิ่งแรกก็คือพักผ่อนให้เพียงพอก่อนออกเดินทาง
ครับ ครับ ครับ
อันที่สองก็คือว่าจอดบ่อยๆเป็นระยะระยะ
อืม
และเรื่องที่สามก็คือว่าคนนั่งในรถชวนคุยไปด้วย
ครับ
นี่จอดบ่อยๆเป็นระยะระยะเนี่ยเราก็มีจุดให้จอดคือหน่วยบริการตำรวจทางหลวงสองร้อยห้าแห่งทั่วประเทศ
ครับ
หิวกระหายน้ำแวะขอดื่มน้ำจากตำรวจทางหลวงฟรีโครงการน้ำขวดใหญ่จากใจตำรวจทางหลวง
ครับ
อ่อนเพลีย มีเครื่องดื่มชูกำลัง
ตรงนี้มีมันแหมมันมีงบให้เยอะขนาดนั้นเลยครับเพราะว่าท่าน
ครับ
มีทั้งเครื่องดื่มชูกำลังมีนวดเนี่ยมันมีทุกจุดหรือเปล่า
ครับ ผมขอ ทุกจุดผมขอให้เครดิตผู้ที่สนับสนุนนิดนึงได้ไหมครับบอกบอกว่าเป็นเป็นใครให้มาเต็มที่ครับ
อ่ะมีมีเจ้าไหนบ้าง
ก็อย่างซันสปาร์กเนี่ยสนับสนุนผมพูดต่อไปนี้สองร้อยห้าจุดทั่วประเทศแล้วก็ไม่อั้นเนี่ยนะครับ
คือบอกว่าไม่ได้มีเฉพาะเป็นจุดตัวอย่างเพียงแค่จุดหรือสองจุดนะฮะทุกจุดที่บริการทางหลวงเนี่ยก็มีทุกอย่างมีผ้าเย็น
ครับ ไม่มีครับ แวะที่ไหนก็เจอ ครับ ครับ
มีเครื่องดื่มชูกำลัง
ครับซันสปาร์กเนี่ยแวะที่ไหนก็เจอครับ
อืม
หมากฝรั่งเดนทีนชะลอความง่วง
อืม อืม
เครื่องดื่มกาแฟ
อืม
ครับอย่างสายเหนือเนี่ยบริษัทเนเล่บอกขอเป็นเจ้าภาพหมดเลยตลอดกาล
อืม
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนขณะนี้เนี่ยเดินทางไปเที่ยวท่องเที่ยวทางเหนือเจอหน่วยบริการตำรวจทางหลวงแวะเข้าไปเลยครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายและทุกสิ่งทุกอย่างฟรี
อืม
แล้วก็เหนือจากนั้นแล้วเนี่ยบางคน อาอยากจะอาบน้ำสักหน่อย ก็อาบน้ำได้ฟรีง่วงนักก็แวะพักที่หน่วยบริการตำรวจทางหลวงได้จะแวะพักแล้วลงไปนอนในห้องห้องแบบโมเตลเลย
อืมเห็นเห็นมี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 เตียงอยู่นะฮะ
ครับ ครับมีเตียงอยู่หรือจะแค่จอดรถแล้วก็นอนในรถก็ได้เรามีให้บริการทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็บางท่านบอกว่าเอ๊ะการเมื่อยล้าเหลือเกินขอนวดฝ่าเท้าหน่อยก็มีให้นวดครับหน่วยบริการตำรวจทางหลวงทับกวางครับมีทุกสิ่งทุกอย่าง
นวดฝ่าเท้านี้อาจจะมีเฉพาะที่ทับกวางนะฮะ
ครับที่ทับกวางครับ
แต่ที่เหลือที่พูดมาเนี่ยมีทั้งหมดสองร้อยจุดเหมือนกันหมด
มีทั้งหมดสองร้อยจุดครับ
ครับ
ส่วนอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ฟรีเนี่ยมีแค่เจ็ด เจ็ดจุดในจุดหลักๆที่เป็นจุดชุมชนครับ
อ่าต้องอธิบายครับ
แต่ถ้า พี่น้องประชาชนตอบรับดีสนใจมากๆผมจะขยายทั้ง
แล้วก็ขอสปอนเซอร์เพิ่มนะ
ผมจะขยายทั้งสองร้อยห้าจุดเลยผมมีนโยบายไว้แล้วแล้วผมไม่ได้จ่ายอะไรมากนะครับหลายท่านอาจจะฟังเอ๊ะอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ฟรีนั้นจ่ายมากไม่เลยครับผมจ่ายเดือนละแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทหรือ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่าสาย เอ ดี เอส แอล แล้วผมก็เอาเครื่องไปตั้งเครื่องหนึ่งให้พี่น้องประชาชนมาใช้ก็เป็นการสร้างความพัฒนาบุคลากรพัฒนาเด็กและเยาวชนในบริเวณใกล้ๆหน่วยบริการตำรวจทางหลวง
ครับ
ดังนั้นหน่วยบริการตำรวจทางหลวงในอดีตคนมาบอกว่ามาเสียค่าปรับต่อไปนี้คนอาจจะมาเรียนรู้มาสันทนาการได้และเป็นจุดรวมในชุมชนก็ได้เป็นจุดพัฒนาบุคลากรในชุมชนก็ได้ครับ
ครับ มันมีอีกอันหนึ่งครับ ถ้าง่วงเนี่ยก็ไปหาจุดที่แวะแต่ว่าบางทีเนี่ยไอ้จุดเนี่ยมันอาจจะบางที่บางแห่งมันอาจจะอยู่ห่างเกินไป
ครับ
แต่บางทีก็มีปัญหา
ครับ
รถก็เกิดเสียข้างทางคนไม่รู้จักจะไปให้ช่างแถวนั้น แล้วข่าวก็มีอยู่นะฮะ จอดปั๊มประเภทเอาไขควงมาเจาะทะลุแล้วเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยไม่ไว้ใจมีปัญหาเนี่ยสายด่วนทุกวันนี้เนี่ยก็เยอะนะฮะ
ครับ
แต่บนทางหลวงเนี่ยจะมีใครออกมาช่วยเขาได้หรือเปล่า
ครับดีมากครับเป็นคำถามที่ดีมากและมีประชาชนใช้บริการมากด้วยเมื่อตอนช่วงปีใหม่เนี่ยผมให้บริการไปเป็นแสนรายนะครับ
ครับ
สงกรานต์นี้ก็คิดว่าไม่น้อยหน้านะครับ
น่าจะเยอะกว่าด้วยนะ
น่าจะเยอะกว่าด้วยครับ
ครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าสามครับ
อืม
ท่านมีเหตุด่วนเหตุร้ายท่านน้ำมันรถหมดแจ้งได้หนึ่งหนึ่งเก้าสามเราไปช่วย
แต่ต้องเสียเองนะ แต่ไปช่วยบริการนะ
เสียเราเราให้ฟรีครับ
น้ำมันด้วยนะ
ไม่เกินห้าลิตรครับขณะนี้เนี่ยตั้งแต่เริ่มสงกรานต์ถึงวันวันนี้แจกไปประมาณร่วมร้อยรายแล้วครับเพราะฉะนั้นเราเราเราดีใจนะครับบางทีเราไปเนี่ยเป็นสุภาพสตรีน้ำมันรถหมดกลางทางตอนกลางคืน
หมดไปหลายลิตรนะ ครับ อืมอืม อืม
ถ้า ทิ้งรถไว้
ไม่ไม่มั่นใจนะ
อาจจะไม่ปลอดภัยโบกรถใครอาจจะไม่รู้ไปที่ปั๊มหรือถูกพาไปไหนเพราะฉะนั้นตรงนี้เรียกหนึ่งหนึ่งเก้าสามแล้วรอถ้ามีตำรวจรับสายแล้วรอนะครับเดี๋ยวสักครู่ตำรวจจะไปถึงท่านด้วยความปลอดภัย
อืม อืม